สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ในวันนี้ศูนย์การเรียนรู้ชายแดนวิถีพอเพียง กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามหนึ่งหก จะพาทุกท่านไปรับชมกลุ่มเครือข่ายเกษตรกรท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นครูตำรวจตระเวนชายแดน ซึ่งใช้ช่วงเวลาว่างจากการทำงาน มาทำการเพาะปลูกผลไม้ที่น่าสนใจ และสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ได้ในอนาคต จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ขอเชิญรับชมกันได้เลยครับ ในชื่อตอนที่ว่า พาชมสวนองุ่นใกล้ฉัน
เรามาอยู่กันที่ไหนครับ
อยู่ที่ไร่องุ่นบ้านต้นม่วงครับอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ครับแล้ววันนี้เรามาศึกษาดูงาน
ที่ไร่องุ่นมาดูวิธีกรรมวิธีการดูแลการปลูกของเขาครับ
จะเป็นยังไงก็ต้องไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงตัดแต่ง
ระยะยาว
ตัดแต่งเอาพวกกิ่งแห้งหรือว่าเอาลูกเล็กออกครับเพราะเพื่อเราจะขยายเมื่อขยายลูกเสร็จปุ๊บเราก็จะห่อครับห่อ
อ๋อ
ห่อลูกไว้นะครับเพื่อเอ่อ เพื่อป้องกันป้องกันพวกเพลี้ยไฟพวกนี้เข้า
แล้ว แล้วแล้วอย่างนี้เกิดจากอะไรครับ ที่ที่ที่เป็นอย่างเงี้ยมัน
อ่า อ่า
เป็น
เป็นแผลครับดูดูฝั่งนี้ก็ได้ครับแผลนี้อ่าคาดว่าน่าจะเกิดจาก ปลายปลายกรรไกรครับ
อ๋อ
อ่าถ้าปลายปลายกรรไกรมัน สะกิดปุ๊บมันก็จะเป็นแผลครับ แล้วเราเราเราไม่ได้พ่นยาเราไม่ได้ใช้ยา อ่าเป็นแผลปุ๊บมันลามันก็จะเข้า
อืม
เออเพราะว่าเราไม่ได้พ่นยาเนาะเออเราก็ ปล่อยเป็นธรรมชาติไปอย่างเงี้ยครับครับก็เราก็ตัดแต่งออกเอา
ครับ ครับ
ก็จะปลอดภัยกับคนคนคนทำด้วยนะครับแล้วก็ผู้บริโภคด้วยครับถ้ามีถ้าเราเห็นว่ารากมันไม่ค่อยนี่แล้วเราก็จะเป็นการเสริมราก
โอ้เสริมราก
เออเสริมรากเพื่อที่จะอ่าสร้างรากใหม่ในการ
เหมือนทุเรียนเนี่ย
ใช่ครับสร้างรากใหม่ในการดูดอาหาร
อ๋อคือแบบนี้
เออใช่ครับ
นี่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 ครับเสริมราก
เสริมรากนี่นี่ก็มีนี่นี่
นั้นใหญ่แล้วนู่น
คือเสริมยังไงครับ
เสริมก็คือเราเอาตอป่านะครับไอ้ที่รากที่เสริมเนี่ยเป็นตอป่าเป็นตอองุ่นป่าครับที่เราตอนมาองุ่นป่าคือข้อดีของเขาอย่างที่เรารู้กันก็คือหาอาหารเก่ง
โอ้
ทนโรคครับแล้วก็เอามาทำเป็นเอ่อทำเป็นตอต้นตอมันต้นตอของเขาข้างบนนั้นจะเป็นอ่าพันธุ์ดีที่เราที่เรานำเข้ามาหรือว่าเราอ่าหามาต่ออย่างเงี้ยครับข้างบนเนี่ยเป็นท่อนพันธุ์ดีข้างล่างก็จะเป็นตอป่าครับ
แข็งแรงเนาะ
ใช่
ไปหามาจากที่ไหนครับเนี่ย
อ่า
เขาเขามีขายทั่วไปหรือเปล่าหรือว่ายังไง
มีขายครับมีขายตอป่ามีขายครับหรือว่า
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าเราทำเองก็ได้ครับเราตอนตอนเองก็ได้
อ๋อครับ
เออ
เราก็อยู่กันที่แปลงองุ่นไซมัสคัสครับ
ครับ
เอ่อ
ที่สวนเดียวกันกับตะกี้เลยครับ
ใช่ครับเอ่อจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยครับ
ไปรับชมครับ
พี่ครับอันนี้ สังเกตดูแล้วต้นมันใหญ่นี่คืออายุปีใช่ไหมครับ
อันนี้ปีที่สี่แล้วครับ
ปีสี่ว่าแล้วทำไมมันใหญ่จัง
อ่าปีที่สี่ครับ ปีที่สี่ละ
พอดีลูกลูกมันจะดกมันเยอะลูกมันเยอะเยอะมากเลย
อ่าไอ้
เนี่ย
เนี่ยครับองุ่นไซมัสคัสฮะ
ใส่มาทัด
ตอนเล็กๆ
อันนี้ อันนี้อันนี้ยังไม่ได้แต่งใช่ไหมพี่
อ่ายังไม่ได้แต่งครับ อันนี้เพิ่งแบบอ่าคือต้องแต่งออกให้หมดนะให้เหลือประมาณยี่สิบถึงสามสิบลูกพอเนี่ยนะ
จากจากที่เห็นเห็นเป็นพวงๆนี่คือเดี๋ยวมันก็จะหายไปแบบ
ใช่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 เลย
มันมันเยอะแล้วมันเบียดกันมันไม่ใหญ่
ครับลูกมันใหญ่
เออใช่
แล้วแล้วอย่างอันเนี้ยสี่ปี อันนี้เก็บมากี่รอบครับเก็บเกี่ยวผลผลิต
อ่าอันนี้เก็บที่ขายผลผลิตเก็บมา รอบนี้รอบที่เจ็ดครับ
โอ้โหรอบที่เจ็ด
เออรอบที่เจ็ด
คืนทุนไหมครับ
คืนทุนรอบแรกครับ
โอ้โหคืนทุนรอบแรกนะ เจ็ดรอบนี่คืนทุนรอบแรกนะ
เหลือหกอีกอีกอีกหก
อีกอีกหกอันนี้กำไรล้วน
กำไร
<laughs> แต่อันนี้ก็ลงทุนใหม่เพราะว่าเราปรับปรุงเพราะว่าอันเดิมที่เป็นโรงเรือนอันเดิมก็คือมันมีปัญหาน้ำขังตรงกลาง
ๆครับ
เออเราก็ยกขึ้นไปใหม่ทำเป็นโรงโรงเรือนกอไก่อย่างเงี้ยครับก็คือจะไม่ให้น้ำเข้ากลาง
คือคือคืออย่างเงี้ยครับ พอมีผลผลิตแล้วนี่เราไปจำหน่ายยังไงหรือว่ามีคนมารอรับหรือเราเอาไปขายที่ตลาดเลยครับ
อ่าผลผลิตอ่าเราจะเปิดเป็นอ่าเกษตรเชิงท่องเที่ยวครับก็คือให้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 ลูกค้าหรือว่าให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวมาเลือกตัดเลือกชิมที่ต้นได้เลยนะครับเพราะว่าเรามั่นใจในเรื่องของ
กินอิ่มก่อน แล้วก็ค่อยซื้อที่หลัง
เอ่อกินอิ่มก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยซื้อนะครับเพราะว่าเรามั่นใจในเรื่องของเอ่อการทำที่ปลอดสารพิษนะครับก็คือเรา
ครับ
ก็คือคนทำก็ปลอดภัยคนซื้อก็ปลอดภัยแล้วก็เด็ดกินกับต้นนี่แหละครับมันจะได้ feel feeling ที่เอ่อดีกว่า
การันตีไปเลย
ใช่ครับ
หวานก็ซื้อไม่หวานก็ไม่ซื้อ
ใช่จะเอาพวงไหนก็ชิมไปก่อนนะ
<laughs> บางคนนี่ชิมอิ่มแล้วนี่ก็ไม่ซื้อเลย <laughs> กลับมาชิมใหม่
ใช่ครับใช่ไม่อ่าอันนั้นก็คือเหมือนกับแค่แค่เขามาเที่ยวเขามีความสุขเราก็ happy นะครับเพราะว่าเราเราทำที่ที่ทำนะก็คือเหมือนกับเป็นช่วงหลังเลิกงานหรือว่า ว่างเว้นจากการทำงานราชการเนาะครับก็เป็นเหมือนกับเป็นความสุขของเราอะที่ได้ทำสวนนะครับประมาณนี้
ก็ก็คือเห็นมีร้านกาแฟอยู่ด้วยใช่ไหมข้างหน้า
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วแล้วอย่างเงี้ยคือเปิดให้มาช่วงไหนบ้าง
อ่าเราจะเปิดสวนเฉพาะเปิดขายเฉพาะช่วงที่อ่าผลผลิตออก ครับแล้วก็จะมีเอ่อช่วงช่วงที่จะมีแบบศึกษาคณะมาศึกษาดูงานเนี่ยครับจะเพราะว่าผมมาเป็นเอ่อ
อืม
Smart Young Farmer ของจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยปีหกสี่เนาะก็จะมีเครือข่ายในการศึกษาดูงานนะครับก็จะมีเครือข่ายในการเอ่อทำเกษตรร่วมกันอย่างเงี้ยครับเป็นตัวแทนของจังหวัดอุตรดิตถ์
ครับแล้วอย่างเงี้ยเกิดคนที่สนใจครับจะติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
อ่าสามารถเข้าไปอ่าดูได้ หน้าหน้าแฟนเพจครับนะครับก็คือจะเป็นอ่าแฟนเพจก็คือไร่องุ่นเกียรติการนะครับอ่านะครับใช่ครับสามารถเข้าไปชมแล้วว่าไปดูการเคลื่อนไหวของสวนได้นะครับก็ไปเพราะว่าในนั้นก็จะมีทั้งเอ่อคลิปวิดีโอในการสอนทำองุ่นการแนะนำการทำองุ่นแล้วก็อ่าอัปเดต
ไร่องุ่นกติการ
ข้อมูลของสวนครับ
คือมาที่นี่คือจบเลย อยากซื้อก็ซื้ออยากปลูกก็สอน มีสอนด้วยขายขายพันธุ์ด้วยไหมครับ
ขายพันธุ์ด้วยครับ
ครับ คือมาที่นี่คือจบเลยที่เดียว
ขายพันธุ์ด้วยแล้วก็ถ้ามีเวลาสอนต่อตะติดตาเองครับขยายพันธุ์เองครับจะได้ครบวงจรไปเลยครับ
ตามตามดูแลถึงสวน
ครับ เป็นประสบการณ์โดยตรงจากคนทำจริง ๆ
ใช่
ไม่ต้องห่วงใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าสายพันธุ์ที่จะลงสวนเนี่ยเราคัดเลือกแล้วว่า
ครับ
ในประเทศไทยอ่ะก็คือเขาเขาเขาแมสกับเขาอะไรนะครับปรับตัวได้กับสภาพอากาศในประเทศไทยคือไม่ต้องไปทดลองก็คือทำตามก็ได้ผลผลิตครับ
ใช่ ก็คือไม่ต้องเสียเวลาทดลองเลยอย่างพี่เขานี่ต้องทดลองก่อนว่าไอ้พันธุ์นี้ปลูกได้ไหม
ใช่
อันไหนปลูกได้อันไหนปลูกไม่ได้คือมาที่นี่ปุ๊บปลูกได้แน่นอนการันตีเรียบร้อย
เพราะพี่เขาเสียเวลามาให้เราแล้ว
ใช่ครับ
สามสิบกว่าพันครับโละจนเหลืออยู่สี่สายพันธุ์
อืม
คิดดูกี่ปี
<coughs> ครับ วันนี้เราก็ได้ความรู้จากพี่เขาเยอะมากเลยครับแต่ คือยังไม่หมดนะ ถ้าอยากรู้มากอีกกว่านี้ก็ต้องมาอีกต้องมาศึกษามาเที่ยวบ่อยๆ
ใช่ต้องมาด้วยตัวเองครับ
ต้องมาด้วยตัวเองครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ด้วยครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับผมยินดีครับ
ครับ
อยู่ไกลปืนเที่ยง เลียบเคียงทิวเขาเสียดฟ้า ตำรวจตระเวนชายแดนผู้กล้า แบกภาระรักษาแผ่นดิน แต่วันนี้วางปืนชั่วคราว จับจอบเสียมพลิกฟื้นทำกิน บนพื้นดินถิ่นไกล สร้างวิถีไทยให้ยั่งยืน